กราบสวัสดีชาว FC Mobile ทุกคนด้วยนะ ตอนนี้มาถึง EP ที่ 10 แล้วสำหรับรหัสผู้ชมทางบ้านนะ วันนี้เปิดแพ็คตามล่าหานักเตะ UTOTS นะ เป็นครั้งสุดท้ายนะ แพ็คมันหมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับมานะเราก็มาดูที่แพ็คแรกกันเลยนะ เฮียถั่วบอกว่าไม่ต้องลีลานะ ไป อะไรไปก่อนเลย แล้ว ไปเลย เฮียเขาบอกว่าไม่ต้องลีลานะ รวดเร็วเขาบีบมาแบบนี้นะ เลเวอร์ว่ะ มีคาปิเล่นะ 96 เดี๋ยวเราไปดูแพ็คต่อไปกันเลยนะ แพ็คไหนก่อนดี นี่ เดี๋ยวเปลี่ยน มีแพ็คไหนน่าจัดมั่งวะ ชุดรวมประจำวันนะ ไปก่อน อยากได้ดินโย่ดีแบบเนี้ย โอ้แม่งเป็นวอล์กเขียวอะอเมริกา RM นะ ดอทมุนใครก่อน เลน่านะ 94 อันไหนต่อดีวะ นี่ ไปเลย โอ้โห แม่งมาเป็นเหรียญเลย เพชรเรายังเหลืออยู่นะ 5,000 ต้องส่องก่อน อันไหนน่าจัดมั่ง แล้วไปเลยอะไร ไป รวดเร็วทันใจไหมล่ะเฮีย บล็อกมาแล้ว ทรงนี้แม่งเกลืออีกแล้วได้มิลินนะ 96 ก็ไปแลกใหญ่ได้อันเนี้ย ก็ยังเหลืออยู่นะเนี่ย ต้องบริหารให้ดีๆหน่อย ข้อเสนอประจำวันนะ ไปเลยเอาแล้ววอล์กว่ะ ใครก่อน ST ควาลาสเคเลียมาเนี่ย ตัวใหญ่ โอ้โหแม่งเป็นตัวเล็กนะ แย่เลยไปชุดรวมต่อเลยนะ ไปก่อน ไปเลย รวดเร็วนะ ไม่ลำด้วย CB โอ้โหเป็น RM ว่ะ มาเล่นนะ ตอนแรกนึกว่าฟานไดกับฟิมปงนะ แม่งเป็น RM เฉยเลยเมื่อกี้เนี่ย ชุดรวมโคปานะ ไปเลยอะไร ไป รอบนี้แสงเดียวนะปกติเราซัดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย แคนาดา RB เซลติกโอ้โห ไปแลกกันต่อนะ 1,200โอ้โหเกลือจัดได้94นะเยอะสุดเนี่ยก็ต้อง94แหละไคเวิร์ดนะตุดจีน ไคเวิร์ด ไปนะ เฮียเขาซัดมาให้เพิ่มนะ 1,700 FC นี่ชุดรวม Elite นะ UTOTS ไปแล้วอะไร แล้วเราไปเลย วอล์กมาแล้ว อุรุกวัย CM มาดริดว่ะ โอ้ทำไมไม่เป็นโด้วะ เขามีหมดนะปัปเป้เมสซี่เนี่ย เป็นวาเวเด้นะ ชุดรวมอีกชุดหนึ่งนะ อันนี้ถูกลงมาหน่อย ไป ขอเวอร์นะ โปแลนด์จบแล้วอันนี้จบแล้ว โอ้โหเชดนี่ว่ะ ไป เขาเสนอ limited โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งมาเป็นเหรียญเลย โอ้ เดี๋ยวจัดมาเคนะอันเนี้ย พี่เขาจะเอาไปตีโคเบลนะบอกให้เราตีเลยการันตี โคเบลเม็ดส้มนะ นี่ทีมเขา โคเบลจะเป็นเม็ดส้มแล้วนะ ไปให้หมดนะมาเคเนี่ย แล้วเรากดไปเลย ก็ติดเม็ดส้มเป็นที่เรียบร้อยนะ โอ้โหไม่พลาดหรอกกูเนี่ย มานี่ก็เป็นรหัสผมนะ แพ็คที่เปิดเนี่ยก็คือได้มาจากกิจล้วนๆเลยนะ เดี๋ยวรอบนี้3แสงนะ แสงที่2ผ่านแล้ว แสงที่3แล้วไป ขอเวอร์นะ TY โปรตุเกส SC เป็นตำนานว่ะนึกว่าเอานาเซอร์ตอนแรก ยูเซบิโอนะ มารหัสรองด้วยอันนี้ แต่ไปตีเม็ดใช้ก็เสียได้นะยูเซตัวนี้เนี่ยไปซื้อเอาจบกว่า แพ็คต่อมาเลยนะ1แสง รอบนี้2แสงนะ แสงที่2แล้วไป วอล์กมาแล้วมัน TS ว่ะ โอ้โห RW ทรงนี้เกลือนะ อินากี้นะ 94 โอ้ย โอ้โห ฟ้ากับเหวเลย เดี๋ยวเราไปจัดจอมเปลี่ยนร่างนะ ตอนนี้ราคาดีนะ มีแต้มอยู่ แสงเดียวพอ 1 แสงแล้ว ไป นี่เห็นไหม 13M เลยนะ ไปต่ออีกแพ็คยังเหลือนะ รอบนี้2แสง 1แสงตามสูตรนะ แสงที่2แล้ว ไป วอล์กเขียวว่ะ มันวอล์กนะอุรุกวัย CB ลิเวอร์พูล ดาวินนูเยสนะ กี่บาท ไม่ใช่กี่บาท กี่ M 34 นะ อันนี้ขายได้ด้วยนะ เคยเปิดได้เยอะสุดนะ 92 นะ โอ้โห ได้พี่โดนะ 1M แพ็คอื่นมึงไม่มาเป็นพี่โดวะ 1แสง แสงที่2แล้ว วอล์กมาเป็น TS ว่ะ นอร์เวย์ ST โอ้มันล็อกเป็นโปรตุเกส เอ้ย ไม่ใช่โปรตุเกส มันล็อกเป็น ลาลิก้าอย่างเดียวเลยนี่หว่า ได้ 95 มานะ อันนี้อีกรหัสหนึ่งของผมนะ แต้มเราก็มีอยู่ 570 ได้2ทีอ่ะ 1แสง ไป เฮ้ย เราวอล์กว่ะ วอล์กเขียว อเมริกา LWB ยูเวนตุส VR ว่ะ 13M นะ ยังเหลือได้อีกรอบนึงนะ 1แสง แสงที่2ไป โอ้โห แต่ตัว OVR 90 นี้มีอยู่แค่ตัวเดียวนะ แพงด้วย นี่มาจัดชุดรวมกันต่อนะ 1แสง ขอดีๆนะ แสงที่2เกิน 97 3แสงนะรอบนี้ แสงที่3แล้ว ไป วอล์กมาแล้วโปรตุเกส LW อ่ะ เลเอาอีกแล้วนะ โอ้โห2 วันนี้เปิดได้2ตัวนะเลเอาเนี่ย ก็ดีเกิน96เอาไปแลกได้นะ1แสงแพ็คฟรีนะแพ็คฟรี แสงที่2 วอล์กมาแล้ว โปรตุเกสอีกแล้ว โอ้โหรอบนี้เป็น LB ว่ะบาซ่า เกาคันเซโลนะ เกลือจัด94ถึง99ใช่ไหม กูได้94โอ้ยคลิปนี้ก็จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะต้องขอขอบคุณเฮียถั่วมากๆเลยนะ ที่ส่งมาให้เราเปิดตลอดยังไว้ใจผมอยู่นะแม้ว่าจะเกลือชิบหายเลย ส่วนคลิปหน้าจะเป็นยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ